ลโลกไม่สามารถจะรู้หรือว่าทราบนี่แล้วค,คือความเป็นมาของตนจะเป็นมาด้วยอาการใดมีความส,สุขมากน้อยเท่ยไหรในกำหนดใดบ้างทั้งสิและต่าง ทั้งที่เราต่อเป็นผู้ทำเองเป็นมาเองอตามธรรมดาสิ่งที่เราเป็นมาเองทำเองมันก็ไม่นา่าเสสงสัยแต่ตรงข้ามมันกลับไม่รู้รเลยว่าความเป็นมาของเราเคยเป็นมาอย่างไรบ้างไม่เพียงแต่่าสงสัยเท่านั้นทั้งไม่รู้เลย ในอดีตที่เคยเป็นมาอย่างไรใจใกล้ขนาดไหนเราไม่สามารถจะทราบได้เรื่อไม่ทราบได้เลยพระพุทธเจ้าก็ทรงดำเนินทางสายนี้มาแล้วเช่นเดียวกันสายไม่รู้ไม่เข้าใจไม่ทราบว่า เราองค์เป็นมาอย่างไรจนกระทั่งวันตรัสรู้ถึงในขัาวอย่างเป็นพระไถ่แต่จวนวราระสุดท้ายที่จะถึงความเป็นพระพุทธเจ้านี้หาทรงทราบได้บ้างเป็นลำดับลั้นย่งนี้นมาชัดเจนขึ้นโดยไม่มีข้อข้อง ถ้าทยที่สงสัยลเลยเลยพราวันจะรู้จะง่น้นำสิ่งที่ทรงรู้ทรงเห็นทั้งที่เกี่ยวกับพระองค์โดยเฉพาะค,คือแถวแนวเ,เห็งความเป็นมาของพระองค์และความเป็นมาของโลกซึ่งมีลักษ,ษณะุ่มเช่นเดียวกัน นำมาสอนโลกด้วยวิธีปฏิบัติส่วนใดที่ยังไม่ทราบเรื่องราวของตนและจะพอทราบได้ด้วยวิธีใดพระองค์ก็ทรงสั่งสอนด้วยวิธีนั้นและทรงแสดงผน,นที่เคยเป็นมาของสัตว์โลกทั้งสุ้ทุกข์ดีทั่วประการต่าง มีพระองค์เป็นต้นให้โลกได้สร้างเหมือนกันเส้นชาตินั้นเป็นอย่างนั้นาชาตินี้เป็นอย่างนี้เปอชาติเป็นอย่างนั้นเหน,นั้นเรื่องหนสิ่สงที่ปิดบังอยู่นี้ที่ไม่ให้สัตว์โลกทั้งหลายทราบคืออะไรถ้าเป็นความสว่างหาเกเรามีในตาก็ควรจะทราบ พ้อมคนจะมองเห็นเป็นดีแวทางหูเมื่อหูเราดีอยู่ก็ควครจะได้ยินเป็นดีแวลทางจมูกถ้าจมูกเราดีอยู่ก็กควครจะได้กลิ่นว่ <c oughs> ากลิ่นแห่งความเป็นมาของเราเป็นมาอย่างนั้นอย่างนั้นแต่นี่ไม่มีดีแวอะไร ทั้งนี้เพราะความมืดปิดบังสิ่งที่สว่างอยู่นั่นเสียเช่นเดียวกับดวงไฟของเราที่เปิดขึ้นแล้วเอาแก้วที่ดำๆมาครอบความสว่างนั้นจะไม่ปรากฏตัวได้เลยหากเปิดแก้วครอบที่ดำๆนั้นออกเสียความสว่างที่จะปรากฏขึ้น แต่สาม,มารถที่จะมองเห็นสิ่งนั้นได้สําหรับบุคคลที่มีในาตาเอาพูดถึงลงหูจมูกลิ้นกายก็คพืเทียบกันโดยไหนีน้ิึงมาอธิบายขยายออกไปให้มากมาเสีย,ยแล้วเมื่อและสิ่งที่ปิดบังความสว่างอยู่ภา,า,ายในนี้พระพุทธเจ้าท่านให้ชื่อว่าที่เลส จะปิดมากปิดน้อยก็ดำมากดำน้อยมืดมากมืดน้อยเป็น,นำลดำดับลำดับมาสามารถที่จะให้ผู้ถูกปิดดังนั้นแต่รู้จริงเห็นจริงได้ในสิ่งที่เป็นมาของตนมีความเกิดเป็นต้ตนทงานสิ่งเหล่าน,นี้จึงเป็นเหมือนกับนิสายของสัตว์โลกท,ทั่วไป เพราะความอยากเกิดหากถือว่าเป็นศัตรูแล้วใครๆก็ไม่อยากจะเกิดกันมีถืออยากจะเกิดกันทั้งนั้นนิยต์อ,อยากวักเป็นมิจวามเกิดตายซึ่งเป็นเรื่องของกองทุกข์เรากลับเห็นว่าเป็นมิจต่อเรา ก็เท่ากับเรารักสาเหตุแห่งความเกิดตายนั้นว่าเป็นมิตรเรารักชอบยึดถือว่าสาเหตุแห่งความเกิดตายนั้นเป็นมิตรของเราอีกเช่นกันฉะนั้นการแก้ทิเลสคือสิ่งปิดบังให้มืดมิดปิดตาของเราจึงเป็นสิ่งที่สาธโลกจะพึงสนใจและแก้ไขตา,ามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าได้โดยยาก แล้วสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ตัวเราเองไม่ทราบมาเราได้เคยเป็นอะไรมาบ้างเพราะอำนาจแห่งที่เ,เป็นผู้ขับไสให้ไปเกิดขึ้น่จนีงแล้วแสดงผลออกมาโดยลําดับนี้แบนั่งนับตั้งแต่วาระเกิดขึ้นมาจนท,ทั่งถึงวาระสุดท้ายคือความตายมีแต่ยาพื้คือความทุกข์ความลำบากความรำ จะปนดีโดยธรรนัตความเกิดตายนี้จอมปราบทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นท่าไทรงถือว่าเป็นผผ่จึงมีภาสิทธิ์อันหนึ่งขึ้นรับรองว่าลุกขั้งนับถีออาชาติั ทุกย่อมไม่มีแต่ผู้ไม่เปิดถ้าเกิดอันเป็นตัวขึ้นมาแล้วทุกข์คือเงาก็ตามมา่างวความเป็นมาของเรานี้แม้เราจะไม่ทราบความเป็นมาของตนในอดีตว่าเป็นเคยเป็นอะไรมาบ้างก็ต่างก็เป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วพระองค์ก็ไม่ ทรงปรสงค์อะไรมากนักที่จะให้สารโลกรู้อย่างนั้นแต่สิ่งที่ทรงมุ่งหมายอย่างยิ่งก็คือเรื่องของทุกข์เรื่องของสติปัญเรื่องของมัรคเนี่ยเรื่องของมิโรธเซึ่งมีอยู่ภายในตัวของเราธรรมะ ที่พระองค์ประกาศแก่สรรโลกจึงทรงแสดงสัตจธร,รรมนี้ขึ้นก่อนอื่นเป็นการกระเทือนไปทั่วทั้งโลกกระถาพบรรดาสัตว์ทั้งขานที่มีอย่างเขาจะมีสัตจธรร,รมเหล่านี้อยู่ภายในตัวอย่างน้อยก็มีทุกข์ขับสมภยัยหากว่ามมรรคยังไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้ พระรงสั่งสอนเน้นหนักตรงในสัจธรรมนี้จนเป็นหลักของศาส,สนาที่ประกาศธรรมต่อโลกเ้ื่อยมาไม่ส่งรนะุนัะเพราะเป็นตุกศูนย์กลางอันตั้งแม่นยำและกระเทือนทั่วทั้งโลกถ้ามีอยู่ในสัจธรรมนี้เท่านั้นทั้งฝ่ายสังสมและฝ่ายบุกเบิกถอดถอนให้หมดขึ้นไปสัจธรรมจริงเป็นธรรมที่กระเทือนทั่วทั้งโลก สงสารจิตไรโลกระค่ะทั้งสามท่านสอนให้พวกเราทั้งหลายทราบอันนี้แม้จะไม่ทราบเพื่องอดีตความเป็นมาของตนก็ตามและทรงสอนลงในจุดนี้อันเป็นสิ่งที่จะสามารถให้ทราบได้ทั้งอนาคตและอดีตที่ตนเคยเป็นมาอย่างไรโดยถือหลักปัจจุบันที่กำลังเป็นอยู่นี้เป็นเครื่องทดสอบหรือเป็นเครื่องวัดกัน ไม่ผิดคือเป็นเครื่องวัดเครื่องทดสอบอย่างถูกต้องแม่นยำหายสงสัยได้ทั้งฝ่ายอดีตและอน,นาคตซึ่งเป็นมาแล้วของตนและจะเป็นไปอยู่โดยลำดับด้วยหลักปัจจุบันนะครับคือการรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมอันเป็นจุดศูนย์กลางนี้ได้แก่พิจารณาเรื่องทุก ผู้มีอ,อยู่ภายในร่างกายและจิตใจด้วยสติปัญญาอย่าเห็นว่าทุกนี้เป็นภัยแก่ตนในขณะชื่อพิจารณาจะเป็นเหตุให้กลัวแต่ให้ถือว่าทุกนี้เป็นความจริงอันหนึ่งซึ่งเราจะต้องรู้ว่าเกิดในที่ใดบ้างและตั้งอยู่อย่างไรบ้างมีการให้ร้ายป้ายสีแก่ผู้ใดบ้าง เป็นค่าสิแสดแจ่ผู้ใดบ้างและให้พิจารณาถึงเรื่องสมุทัยซึ่งเป็นซึ่งเป็นผู้รักชอบต่อแสวงยิ่งนักในการสั่งสมกิเลสเพื่อให้เป็นผลเกิดทุกข์ขึ้นมาทั้งๆท,ท,ที่ตนก็กลัวทุกข์สมุทัยคืออะไรคือความคิดความปรุงของจิต อันเป็นฝ่ายต่ําหรือเป็นฝ่ายถูกมัดท่านกล่าวไว้ในธรรมจักรกับปว,วัตนสูตรว่าเอเหยดที่ดังกามาตัญหาภาวะตัญหาวิภวะตัญหานี่เป็นรากแก้วอันใหญโตของสมุทัยกามาตัญหาคือความรักความใคร่ในวัตถุและอารมณ์นั้นมีจํานวนมากมายก,ก่ายกองตีความหมายไปได้ทั่วโลกทั่วสุงสาร พิจารณาแนขนงของมันแตกไปในสิ่งวัตถุหรืออารมณ์อันใดใดบ้างรวมเข้าเป็นกามตัญหาภาวะตัญหาคือความยินดีในสิ่งที่มีหรืออยากในสิ่งที่มีอยากในทบในชาอยากเกิดที่นั่นที่นี่แล้วแตกจะพูดไปทุี้หรือภาวะตัญหา อยากในสิ่งที่ไม่มีอะไรไม่มีความเที่ยงแค่ถามวอนในสัตว์และ,และสังขารนี้มีได้ที่ไหนเพราะโลกนี้เป็นโลกอนิจจงมีกฎอ,อนิจจงเป็นเครื่องบังคับพายตัวอยู่เช่นนั้นไม่มีใครจะสามารถรื้อถอนให้โลกอนิจจงนีเน้เปลี่ยนเป็นโลกนิจจงไปได้ แต่เราต้องการยิ่งนักในสิ่งที่ไม่มีเหล่านี้เพื่ออยากให้เที่ยงงานาท้าวรตามความต้องการของตนเมื่อเป็นเช่นนั้นมันก็จะจำปิดแขังนัะะพติตามปิดทุกขงังปราถนาสิ่งใดไม่สมหวังสิ่งนั้นก็เป็นทุกเราจะว่าทั้งแต่สิ่งที่มีอยู่ไม่สมหวังเลยแม้สิ่งที่ไม่มีก็ต้องไม่สมหวังเช่นเดียวกันพระมันไม่มียิ่งเป็นของ ที่สุดยิ่ใที่จะให้มีขึ้นยิ่งกว่าสิ่งที่มีอยู่แต่เราไม่ได้อย่างใจหวังนี่แหละเรื่องความทุกข์มันเกิดที่ตรงนี้มีเรื่องใหญ่ของกิเลสแล้วให้กำหนดดูเรื่องกองทุกข์มีอยู่ภายในร่างกายของเราทั้งที่ผู้เจ็บป้ายได้ป่วยทั้งที่ผู้เป็นตกตกกติ ไม่ได้เจ็บไข้ได้ปวดก็เป็นคนในลักษณะเดียวกันคือเป็นผู้อยู่กับทุกข์เช่นเดียวกันเพราะร่างกายนี้เป็นสถานที่เกิดแห่งทุกข์ทั้งหลายจิตใจเมื่อมีเชื้อที่จะให้เกิดสมุทยัยมีเชื้อคือสมุทัยที่จะเป็นเครื่องผิดทุกข์ขึ้นมาได้อยู่แล้วก็เป็นภาชนะสําหรับรับทุกข์ได้อีกเช่นเดียวกัน ท่านจึงสอนให้พิจารณากายทุกเกิดขึ้นมากน้อยให้กําหนดดูให้ดีว่าเกิดขึ้นมาก็อัดที่ทุกจะกําเริบรุนแรงขึ้นจนกระกระเทือน,น,น,นถึงจิตใจให้รับความเดือดร้อนของวัวนั้นก็เพราะสมุทัยเป็นผู้ส่งเสริมคือไม่อยากให้เป็นทุกข์อยากให้หายเพราะร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราไม่อยากให้มีอะไรมากระทบกระเทือนเลยทั้งๆท,ที่ร่างกายนี้ก็คือกองทุกข์อยู่แล้วยังมาถือเป็นเราอีก ไม่อยากจะให้มีทุกขในสิ่งในสถานที่เป็นทุกขนั้นะ mm. มีจิตก็มีความกำเริบขึ้นมาให้เกิดความทุกข์สองชั้นคือความทุกข์ทางส่วนร่างกายด้วยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆประการหนึ่งและความทุกข์ของจิตที่เกิดขึ้นจากความต้องการดัทงที่กล่าวมาแล้วนี้ mm. mm. พิจารณาให้ดีมันเป็นปกติของมันอยู่แท้ๆทุกส่วนแห่งร่างกายที่แม่ประชุมกันอยู่ซึ่งโลกทั้งหลายสมมติกันว่าเป็นเราเป็นของเราเป็นสัตว์เป็นบุคคลแต่ธรรมชาตินี้ก็เป็นความจริงของตนอยู่ตามปกติของตนไม่เคยวันไหวโยกคลอนไปตามความ สำคัญมั่นหมายและความนิยมเสี็จสรนของบุคคลใดๆเนย,เยการที่จะให้รู้ความจริงภายในตัวเองความจริงอันนี้ก็คือทุกข์ที่จะทําให้เราสามารถรู้ในสิ่งต่างๆได้จึงควรพิจารณาทุกข์ด้วยปัญญาว่าเกิดในสถานที่ใดบ้างบรรดาร่างกายที่เป็นก้อนอย่างนี้มันเกิดในจุดใ,นในดใบ้าง แล้วกําหนดดูคู่ทีไปยึดไปถือไปสําคัญมั่นหมายว่าสิ่งนี้เป็นเราเป็นเป็นของเราไม่อยากให้สิ่งนี้เป็นทุกข์เพราะเป็นการตะเคียนเราเอาความจริงเข้าไปจับเราจะเอาความอยากเข้าไปจับอย่าเอาความอยากเข้าไปทํางานเพื่อพิรล็กแต่ความอยากรู้จริงเห็นจริงนั้นเป็นเรื่องของมรรค อ้าวพิจารณาลงไปให้ถึงความจริงเรามีร่างกายด้วยกันทุกคนต้องมีกองทุกเต็มตัวทุกคนเต็มแต่เพียงว่าแสดงมากน้อยหรือก่อนหลังกันเท่านั้นสุดท้ายก็คือกองทุกดดวยกันนีและวาระสุดท้ายก็คือเรื่องความแตกสลายแห่งร่างกายซึ่งเป็นส่วนผสมนีม้เช่นเดียวกันไม่มีใครได้เกียดเสียเปรียบกันเลย เราจรึงควรจะพิจารณาในขณะที่ร่างกายนี้ก็ตั้งอยู่และยังเป็นเครื่องมือให้เราทำงานเกือบผู้สนคือความเสียวสีลดถอดถอนตนให้พ้นจากเสื่ี้เราควรทำเสียในวันนี้อย่าได้ประมาทวามประมาทไม่ใช่ของดีเป็นการทำลายตน ทำขั้งกาวไว้ว่าอเชวสิกะจะมาตัดตังโกธัญงงามะนังเสยนะโนช่างยงลังเตนะห้าเทนูนมาติมาความเพียรเพื่อกุศลคือความแท้เี๋ยวฉลาดที่จะยกตนให้พ้นจากทุกนั้นควรทำเดี๋ยววันนี้อย่าไปคิดว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นแก้วเป็นแหวน,เป,นเป็นเงินเป็นทองเป็นเพชรนินจินดาเป็น เมืองพ้าเมืองสวรรค์นิพพานตัวของเราผู้ทํางานของเราที่ทํานี่แหละคืองานเพื่อเพ,เพื่อเพลอยเพื่อสวรรค์นิพพานให้หลุดพ้นจากที่หลดจึงควรสนใจในวัน,นวันนี้เต็มวันเป็นของเราโดยตรงเพราะเราไม่ตายแต่วันพรุ่งพรุ่งนี้มาลืนต่อไปนั้นเป็นสิ่งที่ไม่แน่มันนัดตาได้ด้วยกันทุกคน เพราะการตายนี่ไม่มีกรรมําหนดกฎเกณฑ์ไม่มีเศษมีหมายไม่มีใครบังคับบัญชาได้พอหมดประจัยเครื่องสุดต่อกันเมื่อไรแล้วมันก็สลายตัวมันได้เช่นเดียวกันไม่ว่าสัดว่าบคุคคลจึงไม่ควรประมาทในความเปลี่ยนที่จะจึงได้ผลจึงเกิน,นผลเป็นประโยชน์แต่ตนในขณะใ,ในการที่ขวดสำหรับโพชัญญามนังสุเยก็ใครบ้างหรือใครเล่าที่จะท,จะทราบว่าความตายจะมาถึงในวันคู่นี้มันมีใครทราบ ทางมหาเสนมหาเสน,นมาตินาไม่มีอันใดที่จะยิ่งใหญ่กว่ามหาเสนาที่ความตั้งะนห้ทราบไว้เ,เ,เวสียแล้วหยิบเล่นงั้นคว้าทำกิจงามความดีอย่าได้ประมาทนอนแต่จไปเชื่อใครยิ่งกว่าเราว่าทำ่งสอนความผู้ปฎิจาที่เป็นส,วส่วนขาตรรมเื่อคนมีกิเลสไม่มีสิ้นสุด ชาบตัวของตัวเองก็หลอกตัวเองจนพอแล้วอัดอัน้นตันใจทะลักออกไปหลอกคนอืน่นโลกลมีแต่โลกปลอมหาความจริงไม่ได้คนตัวของเราก็ปลอมของเขาก็ปลอมความรู้ก็ปลอมอะไรก็ปลอมไปหมดเมื่อระบายออกมาก็มีแต่เรื่องกลอมๆเลยหาความจริงไม่ได้ทั้งๆท,ที่โลกนี้ก็มีความจริงอยู่ไม่ใช่จะมีแต่ของปลอมโดยไถ่เดียวแต่คนไปคว้าอาตั้งแต่ของปลอมมาหลอกลวงตนเองอและเั่วทั่วไปจึงเกิดความเดือดร้อนบุบมาขึ้นไป เ่งโลกนี้ก็มีหาความสงบสุขได้ไม่ใช่ว่าเป็นโลกที่เต็มไปด้วยกองทุกเต็มไปด้วยความหลอกลวงความจริงยังมีแทรกกันอยู่ถ้าเราหาในสิ่งที่ควรจะเป็นประโยชน์แก่เราเราก็พอที่จะหาได้หากไม่ตั้งใจสั่งสมความจำเปอมเหล่านี้ขึ้นเขาขานตัวเองด้วยหลอกลวงตัวเองอยู่ตลอดเวลาอันเป็นทางที่ผิดจากหลักธรรมคำสั่งสอนของชา้และเป็นทางที่ผิดจากทางเดินเพื่อความท้นทุกข์ วัวสมุทัยคือเรื่องหลอกตัวเองนั่นแหละเป็นสิ่งสําคัญที่กล่าวมาทั้งหมดนี้คือเรื่องของสมุท,ทัยีจะก่อความม,มืดมิดปิดตาให้ตัวเองหาทางเดินไม่ได้มไปไม่ได้ก็อยู่ทุกข์ก็ต้องยอมรับจะทุกข์มากทุกน้อยก็ต้องยอมรับกันเพราะไม่มีทางออก่เรียวกว่าไปไม่ได้มันปิดตายถ้าติปัญญามีไม่ได้นํามาใช้ฉันจึงสอนให้ใช้สติปัญญา บุตราธรรมาหมายถึงความฉลาดจะให้ใครฉลาดจะให้อันใดฉลาดถ้าไม่ใช่ให้หัวใจที่กําลังโง่อยู่ในนี้ฉลาดไม่มีสิ่งอื่นสิ่งใดที่จะควรรับที่เป็นภาชนะรับความฉลาดได้ยิ่งกว่าใจเราจึงควรสร้างใจถ้ามีความเฉลียวฉลาดขึ้นมาด้วยอุบายต่างๆล้วทุกข์ที่มีอยู่ในจิตใจนี้จะได้ผลบูกผลเศ้าเราก็ล้านเหลนออกไป จะไม่มีใครมาตั้งกองทุกข์ทห้องน้ําห้องส้วมขับขายอยู่บนหัวใจเราตลอดมาและตลอดไปเช่นที่โลภที่โกรธที่หลงนันไม่เป็นของดีแล้วหรอหือมันที่อยู่บนหัวใจกดมันขับขา่ายอยู่บนหัวใจกดมี่ี่ของีิเลยเป็นอย่างนี้มันเหมือนกับที่ตัดที่บุคคลคือกันแล้วก็เอาหัวใจเป็นห้องส้วมี่ด้วย แนวที่อื่นไม่เหมาะสมกับพิเรศพิเรศจรึงเป็นธรรมชาติที่สูงเด่นในหัวใจของสัตว์สามารถจะถ่ายลดบนจิตใจของสัตว์ได้อย่างสมายสบายนอกจากพระพุทธเจ้าและพระหันท่านเท่านั้นจะไม่อาจเชื่อมได้เลยค้าว่ามากซึ่งเคยอธิบายให้ฟังแล้วได้แต่อะไรถ้าไม่ใช่ความฉลาดนี้ ความตลาดนี้ที่จะสามารถรู้ในสิ่งที่ยังไม่รู้ให้เปิดเผยขึ้นมาและนิโรธคือความดับทุกข,ขามากสามารถแก้ที่เลียดอันเป็นตัวสั่งสมแห่งทุกข์ได้ออกมากน้อยได้มากน้อยเพียงไรเรื่องนิโรธคือความดับทุกข์ก็ดับไปโดยลำดับตามกําลังของเหตุคือมัก ถ้ามักมีกําลังความสามารถเต็มที่ที่เล็กก็หาที่หลบซ่อนไม่ได้ถลายตัวไปหมดเรียกว่านิรธดแสดงเต็มที่ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้มีอยู่ในสถานที่ใดถ้ามันมีอยู่ที่ใจของเราซึ่งเป็นภาชนะอันสาคัญควรแจ่สิ่งเหล่านี้เท่านั้นไม่มีที่อื่นใดที่เป็นที่จะผคิดกิเลสกที่เป็นกองทุกข์ตลอดถึงมรตุนิโรธดิพานขึ้นมามีใจตรงเดียวนี้เท่านั้น ท่านสอสอนสัตว์โลกลงที่ใจแห่งเดียวกายวาจาเป็นเพียงเครื่องมือของใจถ้าใจได้รับการอบรมด้วยดีแล้วการแสดงออกทางกายทางวาจาก็าน,น,นุ่นนวลน่าดูมีเหตุมีผลถ้าใจได้ขาดเหตุขาดผลเพราะคำโง่เขลาทุกอย่างเดียวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดูไม่น่าเลยแม้จิตใจ ตัเองก็ดูไม่ได้ดูตัวเองไม่ได้เป็นไฟทั้งกองร้อนไปหมดไม่กําหนดาาามาตรฐานที่ใดจะเป็นที่ร่มเย็นถ้าใจไม่ร่มเย็นเสียอย่างเดียวโลกนี้จะกว้างแสนกว้างก,างกม็มีที่ปล่อยที่วางไม่มีที่ย้บย้งมีใครที่จะแสดงทำได้ถูกกล้องแน่นยํา เปิดทางพ้นทุกข์ให้เราได้เห็นอย่างชัดเจนยิ่งกว่าสาธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศสอนไว้หนึ่งไม่มีแล้วมีผู้ใดที่จะขอดถอนที่เลียตาสวะซึ่งเป็นสิ่งสาคัญอันเป็นภัยสัาคัญออกจากใจได้นอกจากตัวของเราเองจะเป็นผู้สามารถขอดถอนตัวเราเองในหลักธรรมั้างกล่าวไว้ว่าตุงเห่หิจิตกลงจิต จังอาตตังอาขาตาโรตถาคตาความเพียรเพื่อแผดเผากิเลสเ,เป็นเรื่องของท่านทั้งหลายทําเองพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นเพียงผู้ที่บอกแนวทางให้เท่านั้นนะจึงลงในธรรมะอัตานิสนโนนาโศตตนนั้นแหละเป็นที่พึ่งของตนดเมื่อได้เครื่องมือจากท่านมาแล้วก็เป็นผู้ทํา,ทา,ห,ทานทหน้าที่แต่ไม่ให้ท่านทําหน้าที่แทนและถอดถอนกิเลสแทนได้เลย ถ้า,าว่าเป็นสิ่งที่พระพธธุทธเจ้าแต่และพระองค์หรือสามโลกทั้งหลายแต่และแต่และองค์ท่านทําให้สัตว์โลกได้แล้วสัตว์โลกก็ไม่ควรจะมีกิเลสไม่ควรจะเกิดแก่เกิดตายแบบทุกข์ความลําบากมาจนกระทั่งถึงพวกเราเพราะไม่มีใครที่จะมีความสงสารมากที่ถึงสงสารสัตว์โลกยิ่งกว่าพระพธธุทธเจ้าและสาวโกทั้งหลายทําไมท่านจะเอาพูดง่ายๆธรรมศาสตร์ของเราว่าทําไมท่านจะหลับหูหลับตาอยู่ได้ทั้งๆที่เห็นสัตว์โลก เป็นพเพื่อองทุกความทรมานและสามารถที่จะถอดถอนหรือกแก้ไขช่วยได้โดยลำพังพวกเองซึ่งชัดโลกทั้งหลายไม่ต้องทำงานอะไรทั้งสิ้นนั่งอยู่สบายนอนอยู่สบายให้พระพุทธเจ้าทรงถอดถอนกิเลสให้ไม่มีนะท่านนี้ว่าอัตตาหิจุนุนาโถให้เป็นที่พึ่งของตนธรรมอัตตาหิจนุนาโถนี่เป็นธรรมที่เด่นชัดเป็นธรรมที่สําคัญอยู่มาก ในวงสาสนาธรรมเราจะเห็นได้ชัดในขณะที่เราพุทปฏิบัติธรรมในส่วนภายในอันละเอียดขึ้นไปโดยลําดับลำหนักถ้ตติปัญญาจะพยายามช่วยตัวเองตลอดเวลาเช่นกับธรรมจักรคือหมุนตัวเป็นเกลียวรอบจิตใจอยู่เพื่อการฟาดปันหันแหลกกับที่เหล็กให้มีซากเหลืออยู่ภายในจิตใจเลย มีเป็นอาาัตตาอิจโนุนาโถแท้ผู้ปัิจุบัติจะทราบได้อย่างชัดเจนว่าอาาัตตาอิจฉนุนาโถที่ว่าพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนนั้นมีความหมายอย่างไรจะเห็นได้ชัดแม้แต่เรื่องภายนอกก็เห็นได้ชัดอยู่เช่นเราก็อาศัยผู้ใดเราไม่ทําตัวให้เป็นหลักเป็นเกณฑ์ก็ไม่ไม่มีใครที่จะสนใจเนื้อแนแล้วเมตตาเราให้เกินกว่านี้กบกล่ไปได้ แต่ทางานรับจ้างเขาเป็นรายวันรายเดือนก็ตามแต่งานไม่ทําคอจะจะเอาแต่เงินเดือนใครจะมีเงินเดือนที่ไหนมาให้คนขี้เกียจที่ค้านนอนอยู่เฉยๆถ้าไม่มีการทํางานเนี่ยอ,อ,อ,อาศัยผู้อื่นโดยไท่เดียวโดยเจ้าของไม่ให้คนอื่นเป็อ,อาศัยและตนก็ไม่มีความสามารถภายในตนเองที่จะทํางานาน,นั้นให้สําเร็จไปได้อ,อตาหิจนาโถงไม่ปรากฏและ,จะใจผู้อื่นเขามีแก่ใจช่วยได้ช่วยเราได้ การปัญาธรรม้าราพยายามพิจารณาค้นคว้าภายในร่างกายและจิตใจของเราซึ่งแสดงเรื่องราวอยู่ตลอดเวลาโดยไม่หยุดหย่อนในทางปัญญาแล้วเราจะเห็นช่องทางบุกเบิกกิเลสออกไปโดยลาดับและเห็นทางเพื่อความพ้นทุกข์ไปเป็นชั้นๆและพ้นทุกข์ไปได้โดยที่เชิงประจักษ์กลับไปโดยไม่ต้องรอวันนั้นวันนี้แล้วไปถามใครๆทั้งสิ้น พ้าศาสนาธรรมประกาศลงแล้วที่จิตใจเห็นจะเห็นที่จิตใจรู้ที่จิตใจพ้นที่จิตใจไม่มีที่อื่นใดเป็นที่พ้นครอบที่เลสไม่อยู่ไม่อยู่ที่อื่นอยู่ที่จิตใจนี้โดยไถ่เองมีจุดนี้เป็นจุดที่สถิตที่เป็นที่อยู่ของที่เลสธรรมทั้งหมดแก้กันริงแก้กันลงที่จุดนี้เนาะยินมาแล้วอาละพิเทวางับ